พอแล้ว
นมจืดมันจืดมันจืดมันไม่ได้หวานหมุนหมุนหมุน หมุนไอ้นี่ต้องไปซื้อมินเอาปิดไปแค่นี้พอแล้วเดี๋ยว
ยาย ชาเนี่ยอินเดียกับปากีเนี่ยมันต่างกันไหมยาย
ปากีจะกินอย่างนี้อินเดียจะกินน้ำใส
วันนี้เรามีโรตีกันด้วยนะคะทุกคน
พี่ถือทางนี้
ถือ
ยกไอ้นี่มา ใส่ชาไป2 ช้อนแล้วนะแล้วจะต้องมีที่กรองอย่างนี้
หอมมากเฮ้ยจับเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยยายทำได้ไงอ่ะยายมันร้อนมากเลยนะน้ำอะไรคะยาย
น้ำชาจ้ะ
ชาอะไรคะยายปลา
ชาปากีจ้ะ
ยายชาปากีวู้ฮู้
นะ
แน่ใจนะวีว่าไม่อ้วนอ่ะแน่ใจนะอาจจะยังนะอาจจะยังไม่ผอมนะอาจจะไม่ healthy นะยายนะ
จะต้องให้เป็นสีนี้นะถ้าสีอ่อนมันจะไม่อร่อยนี่นะนมสดนะใส่ลงไป
หอมๆไปเลย
คนอื่นฉันจะไม่บอกสูตรนี่หลาน
พอแล้ว
นมจืดมันจืดมันจืดมันไม่ได้หวาน
หมดเลยเหรอ
นมสดมันจืดไงให้พิงกี้ชิมว่าพอไหม
พอแล้ว
เพราะว่าฉันไม่กินหวาน เอาเร็ว
ยายหนูก็ไม่กินหวาน
พอไหม
เออมันไม่หวานปะ
เชื่อใจสิก็นี่มันนมสดจมจืด
ดีพอดีลงตัวแล้ว
ไม่เอาอีกกระป๋องเลย
ไม่เอาเลย หนูทำอย่างนี้ได้ไหม
มันก็หกหมดสิไม่ได้กินวันนี้สิ
ยายสามารถทำอย่างนี้ได้ปะ
โอ้ยยายไม่กล้าเสี่ยงหรอก
โออิชิโออิชิเดส
โออิชิเดส
โออิชิเดสกระทะต้องเป็นกระทะอะไรคะ
กระทะโรตี
จะไปซื้อที่ไหนอะกระทะชื่อโรตีเนี่ย
เอาไปก็ได้ยายไม่ว่าทำอย่างนี้นะ อย่างนี้อ้าวทำยังไงเราไฟไม่ได้เปิด
เพราะว่าในนั้นมีเนยอยู่แล้วเนยนี่เป็นเนยอะไรคะ
ใส่เนยเรียบร้อยแล้วจ้ะ เนยแท้
จากไหนเนยแท้จากไหนอะ
ก็ซื้อเขาสิแค่นี้นะทำอย่างนี้นะนี่อย่างนี้นี่ยายทำอย่างนี้ก็ได้ตบก็อย่างนี้ก็ได้ หมุนหมุน
วิกกี้หมุน
หมุน หมุนไอ้นี่หมุนอะไรก็คนกระทะจะไหม
หนูไม่เจ็บหรอกยายแค่นี้เรื่องจิ๊บจิ๊บ
เอายกไป